สุดสะเทือนใจ เมียร่ำไห้ ร่วมพิธีทำบุญน้าค่อม เผยคำพูดถึงสามี น้ำตาไหล เผยคลิปสุดสะเทือนใจ น้าเอ๋ ประภาศรี ภรรยาน้าค่อมชวนชื่น ร่ำไห้ ขณะที่ญาติโพสต์คลิปขณะที่วิดีโอคอลไปหา เพื่อร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับน้าค่อม พร้อมเผยความรู้สึกสุดเศร้า เกลียดโควิดที่ทำให้พวกเราญาติญาติต้องห่างกัน ในวันที่ทุกคนอ่อนแอ และต้องการกำลังใจจากครอบครัวมากที่สุดโดยน้าเอ๋ภรรยาน้าค่อมชวนชื่น ร่ำไห้สุดเศร้า พร้อมกับพนมมือ ตั้งจิตอธิษฐาน ร่วมส่งจิตให้กับน้าค่อมผู้เป็นสามี ขอให้น้าค่อมไปเจอสิ่งดีๆ ไปสู่ภพภูมิที่ดี
ของน้องอบไปเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไง
บ้านพี่เล็ก ร้องร้อง
น้องอบไม่เอามาไง
อะไร ไม่ไม่เอาบัวเล็กมาละสำหรับ เห็น เห็นเห็นมาเปล่า เฮ้ย
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา ยันโทปนะระโสยะถามณิโช ติระโสยะถา
สัพพิติโย
เอวะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ